สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หากกล่าวถึงเหรียญที่โด่งดังและหาได้ยากในวงการพระเครื่อง ก็คงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เหรียญหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน หรือวัดบพิตรพิมุข ซึ่งเป็นเหรียญที่โด่งดังมาก และหนึ่งในพระเครื่องของหลวงปู่ไข่ที่ท่านได้จัดสร้างนอกจากเหรียญและพระปิดตาแล้ว ก็ยังมีพระอรหังกลีบบัว ซึ่งมีทั้งแบบเคลือบและไม่เคลือบ ซึ่งในวันนี้ผมได้นำพระอรหังกลีบบัวแบบเคลือบของหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลน มาฉายให้ทุกท่านได้ชมนะครับ และขึ้นชื่อว่าพระเครื่องของหลวงปู่ไข่แห่งวัดเชิงเลนนั้น จะเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านค้าขายดี ร่ำรวย โชคลาภ ความสำเร็จ แคล้วคลาดปลอดภัย และในด้านอื่นๆ หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจพระเครื่อง ติดต่อผมได้ทาง ID Line:eye ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ